สวัสดีครับ อยู่กับผม Every Boy นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกๆคนเติม FC ใน FIFA Online 3M นะครับ อย่างแรกก็เข้าไปที่ Google ครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เป็นเว็บสำหรับเติมนะครับ นี่ครับ พอผมดึงลิงก์ให้คุณก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ ID Garena ไว้เลยนะครับ พอใส่เสร็จมันก็จะเข้ามาในหน้า คุณก็แค่ซื้อบัตร True Money มานะครับ หรืออะไรก็ได้นะครับ ผมก็เติมไปแล้วนะ หรือ AirPay นะครับ ก็คือบริการ AirPay ของคุณครับ โค้ด Garena เซเว่นคุณก็ซื้อที่เซเว่นนะครับ ซื้อไอ้นี่ครับ ซื้อโค้ดเซเว่นหรืออะไรนี่ครับ ก็สมมุติผมแชร์นะครับ ผมก็กดเข้าไป ก็เสียสัก 59 บาทนะครับ 39 บวก 8 เป็น 41 นะครับ เดาครับ นี่เชล ID Garena นะครับ ในกรณีสมมุติอะ ใน Garena คุณมี 10 โบนัสนะ ปะคุณมี 50 เชลใช่ไหมครับ คุณก็กดไปตรงนี้นะครับ แต่ผมไม่มีครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วสำหรับคนที่ดูก็ขอให้กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณครับ